สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเกษตรบ้านนานะคะวันนี้ก็แคตตัสบ้านๆพาเพื่อนๆมาชม โอพันเทียนะคะไม้ตระกูลโอพันเทียตัวนี้นะคะที่ปลูกเป็นแถวเป็นแนวเอาไว้แบบนี้นะคะ เรียกว่า ใบเสมานะคะใบเสมาอยู่ในตระกูลโอพันเทียนะคะ ดูลักษณะนะคะอันนี้คือใบเสมาดอกของเขาจะมีสีแดงนะคะดอกมีสีแดง ลักษณะของเสมาโอพันเทียนะคะโคนก็จะเรียวกลมนะคะ ดูลักษณะโคนของเขาก็จะกลมๆนะคะส่วนใบจะมีความหนานะคะสีเขียวเข้มหนาแบบนี้ก็คือ เนี่ยค่ะใบของเขา จะหนามากนะคะหนาสีเขียวเข้มออกมาคล้ายๆกับบางท่านนะคะเข้าใจผิดนะคะว่าเป็นหูกระต่ายหูกระต่ายเป็นอีกแบบนึงนะคะตัวนี้จะเป็นใบเสมานะคะคนละตัวกับมิกกี้เมาส์หูกระต่ายนะคะ เป็นไม้พื้นเมืองของประเทศเปรูนะคะสำหรับเสมาใบเสมานี้ เขาจะมีสรรพคุณในทางยาด้วยนะคะก็จะสรรพคุณในทางยาก็จะช่วยแก้พิษงูกัดนะคะก็จะใช้ใบตำพอกแก้แผลอักเสบผลของเขาก็จะ มีความเย็นนะคะให้ความเย็นก็จะช่วยในเรื่องของหนองในนะคะและไอกรนนะคะส่วนยางของเขาก็จะช่วย เป็นยาถ่ายได้อย่างดีนะคะสำหรับโอพันเทียนะคะประโยชน์ด้านอื่นสรรพคุณด้านอื่นตัวนี้ก็จะช่วยกระตุ้นการเจริญอาหารได้ดีในสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ก็เป็นสรรพคุณในทางยานะคะส่วนประโยชน์ด้านอื่นใบของเขานะคะใบของเขาตัวนี้มีความหนาก็เราสามารถตัดนำไปกราฟไม้ได้นะคะไป กราฟพวกยิมโนนะคะยิมโนด่างพวกนี้ก็มากราฟกับ ตัว โอพันเทียได้นะคะตัวนี้ พี่นี่ก็จะใช้กราฟไม้ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะตัดส่วนนี้นะคะการขยายพันธุ์ก็ ตัดใบนะคะไปปลูกไปปักก็เป็นได้โดยง่ายนะคะโยนเอาไว้ เขาก็สามารถเกิดขึ้นได้อย่างตัวนี้นะคะเนี่ยตัดโยนเอาไว้แบบนี้ นะคะอีกหน่อยเขาก็สามารถ โตขึ้นมาได้อันนี้ก็คือตัดใบโยนเอาไว้นะคะ เนี่ยตัดใบโยนเอาไว้ ก็เติบโตขึ้นมาได้นะคะตัวนี้เป็นง่ายนะคะ ไม่ต้องลงดินตัดโยนไว้เฉยๆนะคะวันเวลาผ่านไปเขาก็เติบโตขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ เนี่ยกลุ่มตรงนี้นะคะพี่นิดก็ตัดใบหว่านเอาไว้นะคะ ไม่ได้เสียบด้วยนะคะ ตัดใบโยนหว่านเอาไว้เขาก็ เกิดขึ้นมานะคะ ตัวนี้เป็นง่ายนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ใครที่จะขยายพันธุ์โอพันเทียใบเสมานะคะ ก็จะ ตัดใบแล้วไปปลูกในวัสดุปลูกก็ได้เหมือนกัน ใครมีพื้นที่ อยากจะปลูกเยอะๆ ตัดใบมาโยนเอาไว้แบบนี้นะคะ เขาก็จะเกิดขึ้นมาได้ ใครต้องการนะคะที่จะนำไปกราฟไม้ก็ทักมาได้นะคะ ตัวนี้ ใบละ15 บาทนะคะ ใบก็หนาประมาณนี้เลยนะคะ ตัดสด15 บาทนะคะ ใครต้องการจะนำไปปลูกก็ทักมาได้นะคะ ตัวนี้ประโยชน์ก็มีเยอะอยู่นะคะ เอาละค่ะ เกษตรบ้านนากับแคคตัสบ้านๆนะคะในคลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ กับใบเสมาในตระกูลโอพันเทียนะคะ การขยายพันธุ์ก็เพื่อนๆตัดไปปลูกได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงอยู่ได้ในทุกสภาพดินนะคะ แม้ว่าจะตัดใบโยนเอาไว้ก็สามารถเกิดขึ้นมาได้นะคะก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในเรื่องของแคคตัสบ้านๆจะเป็นในเรื่องใดก็รอติดตามนะคะ เกษตรบ้านนาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ